สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงร.9 ค่ะสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะ เราจัดโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ ได้ร่วมกันกับมูลนิธิสวนหลวงร.9 และกรุงเทพมหานครนะคะ จัดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นทุกปีค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 10 วันด้วยกันค่ะ ที่เราเปิดให้กับทุกท่านได้เข้าชมงาน ช่วงเวลา 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มทุกวันค่ะ โดยแบ่งเป็นรอบนะคะ รอบละ 30 นาที ภายในงานค่ะ มีการจัดแสดงสวนดอกไม้เมืองหนาว ซึ่งเป็นของจริงทั้งหมดนะคะ แต่ละปีเราก็จะมีธีมนะคะในการจัดงาน ปีนี้เรากลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะสำหรับธีมงานในปีนี้เป็นธีม Music in the Garden นั่นเองค่ะ เป็นการรับชมนะคะไม้เมืองหนาวไปพร้อมๆกับการเพลิดเพลินในการฟังบทเพลงเพราะๆนะคะ ที่ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเราได้ตั้งใจจัดทำขึ้นมา เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับคนไทยทุกท่านค่ะ รวมถึงชาวต่างชาติด้วย ที่ได้ให้การสนับสนุนบริษัทปตท.มาอย่างดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับที่มาในงานจัดงานในปีนี้นะคะ เราก็มีที่มาเพื่อ จัดเพื่อแสดงศักยภาพของโรงแยกก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ ในกระบวนการการแยกก๊าซ LNG นะคะ เราเหลือพลังงานความเย็นเหลือใช้นะคะ เราก็เลยได้นำเอาตัวพลังงานความเย็นเหลือใช้เจ้าตัวนี้นะคะ มาต่อยอดร่วมกับนวัตกรรมทางการเกษตรค่ะ เพื่อที่จะเพาะปลูกไม้เมืองหนาวนะคะ ในเมืองร้อนอย่างเมืองไทย และสามารถปลูกได้สำเร็จ ก่อให้เกิดเป็นที่มาของชื่องานค่ะ ว่างานมหัศจรรย์ไม้เมืองหนาวทิวลิปบานที่สวนหลวงร.9 ค่ะ ทุกท่านคะทุกท่านคิดว่าถ้าเกิดว่าเรานำเอาไม้เมืองหนาวมาเพาะเองที่บ้านจะขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมคะ ไม่ขึ้นแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกท่านเห็นในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาดูได้มาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆนะคะ ด้านในห้องจัดงาน แล้วเดี๋ยวเมื่อทุกท่านเข้าไปในห้องจัดงานแล้ว เราจะมีตัวสแกน QR code ค่ะ ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับไม้เมืองหนาว เป็นข้อมูลเกี่ยวกับดอกทิวลิปนะคะ แต่ละสายพันธุ์ว่าเขามีความแตกต่างกันอย่างไร ความยากความง่ายในการปลูกนะคะ รวมถึงการที่เราเพาะปลูกไม้เมืองหนาวนี้นะคะ ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ แล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรไทยอีกด้วยค่ะทำให้ธุรกิจนะคะ แล้วก็เกษตรกรไทยเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะคะ รวมถึงด้านข้างนี้ ด้านนี้ค่ะบูธทารุมิกิคาเฟ่นะคะเขาเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากการเพาะปลูกไม้เมืองหนาวค่ะ วันนี้นำเอาสินค้าต่างๆ มาจัดจำหน่ายด้วย มีเครื่องดื่มน้ำสตรอเบอรี่เย็นๆนะคะ มีตัวสตรอเบอรี่ลูกสดๆโตๆเลยที่เราทำการเพาะปลูกกันเองในประเทศไทย และสามารถปลูกได้สำเร็จแล้วเราคัดไซส์มาให้แล้วด้วย มีหลากหลายไซส์ ไซส์แรกก็จะเป็นไซส์ big 350 บาท ไซส์ที่ 2 ก็เป็นไซส์ M ค่ะ 490 บาทนะคะ ไซส์ L นะคะ 590 แล้วก็มีไซส์ special ด้วย ลดจาก 1,300 เหลือ 145 บาทนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดจะเป็นกล่องแบบจัดแพ็กเกจมาอย่างดีเลย ตัวเนี้ยสามารถเอาไปเป็นของฝากได้นะ จากราคาปกติ 1,700 บาท เราลดเหลือเพียงแค่ 1,190 บาท เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ และ 1 ปีมีเพียงแค่ 1 ครั้งที่เราจะมาเจอกันนะคะสำหรับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจัดงานฉลองครบรอบ 45 ปี บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ อยู่คู่คนไทยมานานแล้วนะคะ ก็มีบทเพลงจากพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ ชื่อเพลงว่าเธอคือพลังของฉัน มอบให้กับคนไทยทุกท่านแทนคำขอบคุณที่ได้ให้การสนับสนุนบริษัทปตท.อย่างดีเยี่ยมเสมอมาค่ะ และทางปตท.นะคะ ก็มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะ จะสร้างความประทับใจ สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขนะคะ แล้วก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้เข้าชมงานทุกท่านนะคะ ในวันนี้ท่านใดที่เข้าชมงานแล้วนะคะ มีรูปภาพสวยๆ อย่าลืมค่ะ โพสต์ลงช่องทางโซเชียลของท่าน ใครเล่นไลน์โพสต์ไลน์หรืออาจจะส่งเป็นไลน์ให้กับเพื่อนๆก็ได้ว่าเธอ ตรงนี้มีงานเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวได้ หรือว่าโพสต์ลง Facebook นะคะ โพสต์ลง IG กันได้ค่ะ ติดแฮชแท็กชื่องานและทำการเช็คอินณสถานที่แห่งนี้ก็คืออาคารถกลพระเกียรติสวนหลวงร.9 นะคะ สำหรับระเบียบการเข้าชมงานมีเพียงแค่ 2 ข้อเท่านั้น ข้อแรกเลยก็คือไม่จับไม่สัมผัสดอกไม้นะคะ ช่วยกันดูแลดอกไม้ ให้ยังคงสวยงามไปจนถึงวันสุดท้ายสำหรับการจัดงานค่ะ และข้อที่ 2 ล่ะ ข้อที่ 2 เมื่อท่านถ่ายภาพแล้วอยากให้ท่านมีน้ำใจให้กับผู้ที่เข้าชมงานรอบเดียวกันกับท่าน แบ่งปันพื้นที่ในการถ่ายภาพกันนะคะ และหวังว่าผู้เข้าชมงานทุกท่านจะมีความสุขนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับการเข้าชมงานค่ะ เมื่อเข้าไปเจออากาศเย็นๆเนี่ย รับรองว่าหายเหนื่อยอย่างปลิดทิ้งแน่นอน ถ้าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเรียนเชิญเก้าอี้แถวแรกลุกขึ้นตั้งแถวได้เลยค่ะ
เชิญแถวที่หนึ่งเลยครับ เดินมาที่ประตูด้านบนด้านหน้า ที่ให้